นี่ก็คือชุดประจำตัวผมสะดุ้งตื่นออกมาอีกทีก็ น้องเขาเรียกชื่อ พี่สอนอพี่สอนอก็ตะเกียกตะกายขึ้นมา ตามสภาพของรถที่เห็น ก็ชุดนี้เป็นชุดประจำกายแต่วันนี้เพิ่งสลับเอาเหรียญนี้เข้ามาแขวนจริงๆเหรียญนี้จะเป็นเหรียญอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้เปลี่ยนเอาเหรียญนี้เข้ามาใส่แล้วก็เหรียญนี้อยู่ข้างนอก ก็จะเป็นชุดนี้ ที่ใส่
ไม่มีเหรียญชนะมาร
มีเหรียญชนะมารชนะจน มนมหาการ เหรียญแจกทานเสือ49
หนุมาน
หนุมานไม้มะกรูด
แหวนปี59
แล้วก็มีแหวน แล้วก็มีกำไลปี55ที่ผมเพิ่งใส่
ตัวใส่วันนี้
วันนี้เพิ่งให้หนุ่มไปวงหนึ่งแล้วก็มีใส่47 47แล้วก็หลวงพ่อพัด หลวงพ่อเพี้ยน47แล้วก็หลวงพ่อพัดอันนี้ใส่ นานแล้วแต่อันนี้เพิ่งใส่ได้2 วัน 3 วัน เพราะมี2 วงให้หนุ่มไปวงหนึ่ง
แล้วเป็นไงบ้างครับเป็นเจ็บตรงไหนอะไรไงไหมครับ
มีความรู้สึกตอนที่ตะเกียกตะกายขึ้นมามันเจ็บที่นิ้ว เหมือนถูกรอยกระจกบาดแต่ก็มาดูที่นิ้วมันก็ไม่มีเลือด แล้วก็ตรงขา มันมีเศษกระจกอยู่ แต่มันก็มีเจ็บๆตรงต้นคอ แล้วก็น้องๆก็เรียกขึ้นมา
โอเคก็เป็นประสบการณ์ วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ครับ